เราจะทำยังไงที่ให้แบบไม่คุยไม่ติดต่อแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าถ้าบอกเลิกไปเลยเขาอาจจะไปเลยเพราะก่อนหน้านี้เคยแบบบอกไปทีนึงแล้วว่าจะไม่คุยแล้วก็หยุดคุยคุณแม่เขาโทรมาคุยกับหนูว่าเขาบอกว่าให้คุยกับเขาหน่อยเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่
ถ้างั้นหนูก็ไปเลิกกับแฟนแล้วไปคบกับเขาเลย
Club Friday.
คนคั่นเวลา
คือตอนนี้ค่ะเอ่อหนูว่ามีแฟนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คบกันมาหกย่างเจ็ดปีค่ะแต่เรามีปัญหากันไปกันมาแล้วหนูก็มีคนคุยค่ะเป็นเพื่อนสนิทที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อืม ค่ะ
เขาดีกับหนูมากค่ะดีจนแบบเขาทราบอยู่ตลอดนะคะว่าหนูมีแฟนแต่หนูก็ยังคุยกับเขา
อืม
แล้วแฟนหนูรู้ไหมคะ
ทราบค่ะทั้งสองฝ่ายทราบ
อ๋อ แฟน แล้วแฟนหนูรับได้เหรอ?
แฟนก็รู้ด้วย
แฟนอนุญาตให้คุยค่ะคุยเป็นเพื่อนได้แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกินเลยกว่านี้เขาไม่ยอม
แล้วหนูเพื่อนจริงเปล่าล่ะ?
มันมันเพื่อนจริงค่ะบอกเขาว่าหนูไม่สามารถรักเขามากกว่าที่จะเป็นเพื่อนได้
อืม <chuckles> เดี๋ยวสิ เพื่อนจริงอะ คือ คือความรู้สึกของหนูเนี่ย
มันมันดีมากกว่าเพื่อนนะคะมันแบบมันสามารถคุยได้ทุกเรื่อง
นั่นแสดงว่าไม่เพื่อนจริงไง ใช่เปล่าคะ นั่นแสดง
ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่าไม่เพื่อนจริงไง แปลว่า หนึ่ง เราเริ่มรู้สึกพิเศษกว่าเขามากกว่าเพื่อน
แล้วเราก็คือบอกกับเขาว่าเราอะเราอยู่กับคนของเราอยู่นะเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วคุณจะมาคั่นเวลาอย่างนี้เขาบอกเขารอได้เขารออย่างนี้ต่อไปเขารอจนกว่าเราจะเลิกกับแฟนซึ่งเขาก็ไม่ผิดอะไร
อ้าวแสดงว่า แสดงว่าเขาก็แช่งอยู่นะว่า เออ เมื่อไหร่เลิกกับแฟนก็เป็นเขานะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> นี่ไง นี่ไง
แต่ condition ที่เขาให้เลิกกับแฟนคือว่าเราอ่ะจะต้องเปิดตัวกับพ่อแม่เราก่อนค่ะ
ค่ะ แปลว่าแฟนหนูที่คบอยู่เนี่ย พ่อแม่ไม่ ไม่ชอบ
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเพราะว่า
คือพ่อแม่ไม่ทราบว่าเรามีแฟนค่ะเพราะหนูยังไม่เคยเปิดตัวที่บ้าน
อ้าว มันก็คนละอย่างสิหนู ใช่เปล่าคะ
ค่ะ
เออ มันคนละอย่างสิ แต่ว่าตอนนี้พี่เริ่มรู้สึกว่าเหมือนเรามีแฟนคบกับเขามาตั้ง หก ปี เจ็ด ปีนะ แต่ไม่เคยแนะนำให้ที่บ้านรู้จัก
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ตอนนี้หนูกำลังวอกแวกไปกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
เออ แล้วจริงๆหนูอยากได้อะไรตอนเนี้ย เออ อันนี้พี่อยากรู้
หนูอยากได้การหนูอยากได้การตัดใจหรือว่าทำยังไงให้เขาบอกเลิกกับเพื่อนในคนนี้ให้มันเด็ดขาดเลยอะค่ะเพราะเขามีปัญหาสุขภาพเขาเป็นโรคหัวใจค่ะ
ให้ใครบอกเลิก
คือก่อนหน้านี้
ให้ให้ใครบอกเลิกกับเพื่อนคะ
คือเราเนี่ยค่ะคือหนูบอกเลิกกับเพื่อนไปแล้วค่ะบอกว่าเราไม่คุยกันได้ไหมเราตัด status กันเลยเราไม่คุยกันทุกวันอย่างนี้หรือว่าเราไม่ปรึกษาคือจริงๆเราไม่ได้เจอกันเราแค่คุยกันเฉยๆมันก็ไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อืม
แต่ว่าเราจะทำยังไงที่ให้แบบไม่คุยไม่ติดต่อแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าถ้าบอกเลิกไปเลยเขาอาจจะไปเลยเพราะก่อนหน้านี้บอกไปทีนึงแล้วว่าจะไม่คุยแล้วก็หยุดคุยคุณแม่เขาโทรมาคุยกับหนูว่าเขาบอกว่าให้คุยกับเขาหน่อยเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่
ถ้างั้นหนูก็ไปเลิกกับแฟนแล้วไปคบกับเขาเลย ไม่มีใครตายเพราะใครเอางี้ก่อนนะ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดหนูเอาลมหายใจของคนคนหนึ่งมาแบกไว้
ค่ะ
เช่น พี่คะหนูบอกเลิกเขาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปยังไง แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นส่วนเกินในชีวิตหนูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้เงี้ยหรอคะ
ค่ะ
คือถ้าคนเราจะต้องรับผิดชอบลมหายใจของเขาคนนั้นแต่หนูก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องไงถูกไหม
ค่ะ
คือที่พี่พูดแบบนี้เพราะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
มันเอาแต่ใจไปซะทุกอย่างไม่ได้ แฟนที่คบกันมาก็ไม่ยอมเปิดตัวเขากับที่บ้าน
ค่ะ
เพราะกลัวว่าที่บ้านไม่เอาแต่พอหนูรู้สึกพิเศษต่อเพื่อนคนนี้มากๆ
ใช่
ก็เสียดายแฟนอะ
ค่ะ
ปฏิเสธเขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะ
หนูเอาทุกอย่างไม่ได้
เออเดี๋ยวเขาจะต้องหัวใจวายแน่เลย เดี๋ยวเขาจะต้องมีชีวิตต่อไปไม่ได้ เอาแล้วหนูจะดึงรั้งทุกคนไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอคะ
คือคุยกับเขามานานไม่คิดว่าเขาจะคิดกับเรามากกว่านั้นเรามีปัญหากับแฟนเราก็ปรึกษาเขาจนเรารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราไปจนรู้สึกว่าทำไมเราจะมีเพื่อนที่เราปรึกษาทุกเรื่องไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่หรอก <coughs> หนูจ๊ะหนูต้องเข้าใจอันหนึ่งนะลูก เวลาที่เราคุยกันกับเพื่อน
อืม
มันจะเป็นเพื่อนน่ะ
มันคือเพื่อน
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันจะเป็นเพื่อน
ค่ะ
เราจะเข้าใจว่าเราอะแยกต้องแยกให้ออกก่อน แต่แบบนี้ก็ขึ้นต้นมาตั้งแต่ต้นมันก็ไม่ใช่เพื่อนแล้ว แต่หนูพยายามจะบอกว่าก็เป็นเพื่อนไงคะ บางทีการเป็นเพื่อนอาจจะเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ที่เรายังรู้สึกอยากจะคุยกันต่อก็ได้ แต่มันก็ไม่แฟร์กับแฟนเราไง
จริงๆหนูก็เคยบอกกับแฟนหนูว่าถ้ามีคุยอย่างนี้หนูไม่ว่าคือต่างคนต่างโอเพนนะคะเขาก็ทราบว่าหนูมีคนนี้คุยเขาก็โอเคเขารับรู้อะค่ะ
เขารับรู้แต่เขาไม่รู้ว่าหนูมากกว่าเพื่อนไง วันนี้สิ่ง สิ่งที่เราคุยกันคือหนู ใดๆก็ตามเราอยากให้ทำสิ่งที่ถูกต้องก่อน ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูต้องรับผิดชอบต่อลมหายใจของเพื่อนของหนู
ค่ะ
มากขนาดนั้น
จงไปเลิกกับแฟนแล้วมาคบกับเขาซะ หนูจะได้ดูแลเขาต่อไปทั้งกายและใจแต่ไม่ใช่ว่ากับแฟนเขารู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขารู้ค่ะ การรับรู้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก การไม่ถือสา
เปลี่ยนไป
ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึก หนูใจเข้าใจเราอะ พอเราแบบมีแฟน แล้วแฟนบอก เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องคุยกับเพื่อนก่อนนะ เนี่ย เพื่อนโทรมา เป็นใครก็น้อยใจ แต่หนูอยู่ตรงกลาง หนูบอกว่า เอ้ย แฟนโอเค พี่แฟนโอเค ใครจะโอเคคะ เอาเวลาของแฟนเราไปแบ่งคุยกับคนอื่น
แปลว่าเนี้ยถ้าเกิดหนูจะแก้ปัญหาจริงๆ หนูก็ต้องพยายามเคลียร์ เมื่อกี้ที่พี่อ้อยพูดว่า อ้าวงั้นหนูก็เลิกกับแฟนไปเลยถ้าเกิดห่วงเพื่อนมากขนาดนั้น
อืม
ซึ่งเอาจริงๆก็ต้องคิดดีๆด้วยนะ ว่าเรารักเขามากพอที่จะไปแบบเป็นแฟนกับเพื่อนแล้วทิ้งแฟนเราคนนี้จริงๆหรือเปล่า ใดๆก็ตามมันอยู่ที่ตัวหนูเองที่ต้องคุยกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าไม่ไม่ต้องเอาอะไรมาอ้างค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นจะตายหรืออะไร เอาวันนี้จริงๆก่อนชีวิตเราวันนี้เราอยากอยู่กับใคร ใครที่เรารักมากจะไม่อยากมีคนอื่นอีก ใครที่เรารักมากจนแบบมองถึงอนาคตร่วมกันเลือกคนนั้น และค่อยหาวิธีในการที่จะตัดอีกคนหนึ่งออกไปจากชีวิต นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องและควรจะทำ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
นะจ้ะ
นะ
ยังไงเดี๋ยวจะแก้ปัญหานี้ด้วยการเลือก
ลองดูนะ
โอเคสู้ๆ
ถามหัวใจตัวเองเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
เอาใจช่วยเอาใจช่วยจ้าสวัสดีค่ะน้องหนู
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. คนคั่นเวลา
เราจะทำยังไงที่ให้แบบไม่คุยไม่ติดต่อแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าถ้าบอกเลิกไปเลยเขาอาจจะไปเลยเพราะก่อนหน้านี้เคยแบบบอกไปทีนึงแล้วว่าจะไม่คุยแล้วก็หยุดคุยคุณแม่เขาโทรมาคุยกับหนูอะค่ะบอกว่าให้คุยกับเขาหน่อยเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่
ถ้างั้นหนูก็ไปเลิกกับแฟนแล้วไปคบกับเขาเลย
Club Friday คนคั่นเวลา
คือตอนนี้ค่ะเอ่อหนูว่ามีแฟนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คบกันมาหกย่างเจ็ดปีค่ะแต่เรามีปัญหากันไปกันมาแล้วหนูก็มีคนคุยค่ะเป็นเพื่อนสนิทที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อืม ค่ะ
เขาดีกับหนูมากค่ะดีจนแบบเขาทราบอยู่ตลอดนะคะว่าหนูมีแฟนแต่หนูก็ยังคุยกับเขา
อืม
แล้วแฟนหนูรู้ไหมคะ
ทราบค่ะทั้งสองฝ่ายทราบ
อ๋อ แฟน แล้วแฟนหนูรับได้เหรอ?
แฟนก็รู้ด้วย
แฟนอนุญาตให้คุยค่ะคุยเป็นเพื่อนได้แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกินเลยกว่านี้เขาไม่ยอม
แล้วหนูเพื่อนจริงเปล่าล่ะ?
มันมันเพื่อนจริงค่ะบอกเขาว่าหนูไม่สามารถรักเขามากกว่าที่จะเป็นเพื่อนได้
อืม <chuckles> เดี๋ยวสิ เพื่อนจริงอะ คือ คือความรู้สึกของหนูเนี่ย
มันมันดีมากกว่าเพื่อนนะคะมันแบบมันสามารถคุยได้ทุกเรื่อง
นั่นแสดงว่าไม่เพื่อนจริงไง ใช่เปล่าคะ นั่นแสดง
ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่าไม่เพื่อนจริงไง แปลว่า หนึ่ง เราเริ่มรู้สึกพิเศษกว่าเขามากกว่าเพื่อน
แล้วเราก็คือบอกกับเขาว่าเราอะเราอยู่กับคนของเราอยู่นะเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วคุณจะมาคั่นเวลาอย่างนี้เขาบอกเขารอได้เขารออย่างนี้ต่อไปเขารอจนกว่าเราจะเลิกกับแฟนซึ่งเขาก็ไม่ผิดอะไร
อ้าวแสดงว่า แสดงว่าเขาก็แช่งอยู่นะว่า เออ เมื่อไหร่เลิกกับแฟนก็เป็นเขานะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> นี่
แต่ condition ที่เขาให้เลิกกับแฟนคือว่าเราอ่ะจะต้องเปิดตัวกับพ่อแม่เราก่อนค่ะ
ไง ๆ ค่ะ แปลว่าแฟนหนูที่คบอยู่เนี่ย พ่อแม่ไม่ ไม่ชอบ
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเพราะว่า
คือพ่อแม่ไม่ทราบว่าเรามีแฟนค่ะเพราะหนูยังไม่เคยเปิดตัวที่บ้าน
อ้าว มันก็คนละอย่างสิหนู ใช่เปล่าคะ
ค่ะ
เออ มันคนละอย่างสิ แต่ว่าตอนเนี้ยพี่เริ่มรู้สึกว่า เหมือนเรามีแฟนคบกับเขามาตั้ง หก ปี เจ็ด ปีนะ แต่ไม่เคยแนะนำให้ที่บ้านรู้จัก
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ตอนเนี้ยหนูกำลังวอกแวกไปกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
เออ แล้วจริง ๆ หนูอยากได้อะไรตอนเนี้ย เออ อันนี้พี่อยากรู้
หนูอยากได้การหนูอยากได้การตัดใจหรือว่าทำยังไงให้เขาบอกเลิกกับเพื่อนในคนนี้ให้มันเด็ดขาดเลยอะค่ะเพราะเขามีปัญหาสุขภาพเขาเป็นโรคหัวใจค่ะ
ให้ใครบอกเลิก
คือก่อนหน้านี้
ให้ให้ใครบอกเลิกกับเพื่อนคะ
คือเราเนี่ยค่ะคือหนูบอกเลิกกับเพื่อนไปแล้วค่ะบอกว่าเราไม่คุยกันได้ไหมเราตัด status กันเลยเราไม่คุยกันทุกวันอย่างนี้หรือว่าเราไม่ปรึกษาคือจริงๆเราไม่ได้เจอกันเราแค่คุยกันเฉยๆมันก็ไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อืม
แต่ว่าเราจะทำยังไงที่ให้แบบไม่คุยไม่ติดต่อแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าถ้าบอกเลิกไปเลยเขาอาจจะไปเลยเพราะก่อนหน้านี้บอกไปทีนึงแล้วว่าจะไม่คุยแล้วก็หยุดคุยคุณแม่เขาโทรมาคุยกับหนูว่าเขาบอกว่าให้คุยกับเขาหน่อยเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่
ถ้างั้นหนูก็ไปเลิกกับแฟนแล้วไปคบกับเขาเลย ไม่มีใครตายเพราะใคร เอางี้ก่อนนะเพราะถ้าเกิดหนูเอาลมหายใจของคนคนหนึ่งมาแบกไว้
ค่ะ ค่ะ
เช่น พี่คะหนูบอกเลิกเขาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปยังไง แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นส่วนเกินในชีวิตหนูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้เงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
คือถ้าคนเราจะต้องรับผิดชอบลมหายใจของเขาคนนั้นแต่หนูก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องไงถูกไหม
ค่ะ
คือที่พี่พูดแบบนี้เพราะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
มันเอาแต่ใจไปซะทุกอย่างไม่ได้ แฟนที่คบกันมาก็ไม่ยอมเปิดตัวเขากับที่บ้าน
ค่ะ
เพราะกลัวว่าที่บ้านไม่เอาแต่พอหนูรู้สึกพิเศษต่อเพื่อนคนนี้มากๆ
ใช่
ก็เสียดายแฟนอะ
ค่ะ
ปฏิเสธเขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะ
หนูเอาทุกอย่างไม่ได้
เออเดี๋ยวเขาจะต้องหัวใจวายแน่เลย เดี๋ยวเขาจะต้องมีชีวิตต่อไปไม่ได้ เอาแล้วหนูจะดึงรั้งทุกคนไว้แบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอคะ
คือคุยกับเขามานานไม่คิดว่าเขาจะคิดกับเรามากกว่านั้นเรามีปัญหากับแฟนเราก็ปรึกษาเขาจนเรารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราไปจนรู้สึกว่าทำไมเราจะมีเพื่อนที่เราปรึกษาทุกเรื่องไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่หรอก <coughs> หนูจ๊ะหนูต้องเข้าใจอันหนึ่งนะลูก เวลาที่เราคุยกันกับเพื่อน
อืม
มันจะเป็นเพื่อนน่ะ
มันคือเพื่อน
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันจะเป็นเพื่อน
ค่ะ
เราจะเข้าใจว่าเราอะแยกต้องแยกให้ออกก่อน แต่แบบนี้ก็ขึ้นต้นมาตั้งแต่ต้นมันก็ไม่ใช่เพื่อนแล้ว แต่หนูพยายามจะบอกว่าก็เป็นเพื่อนไงคะ บางทีการเป็นเพื่อนอาจจะเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ที่เรายังรู้สึกอยากจะคุยกันต่อก็ได้ แต่มันก็ไม่แฟร์กับแฟนเราไง
จริงๆหนูก็เคยบอกกับแฟนหนูว่าถ้ามีคุยอย่างนี้หนูไม่ว่าคือต่างคนต่างโอเพนนะคะเขาก็ทราบว่าหนูมีคนนี้คุยเขาก็โอเคเขารับรู้อะค่ะ
เขารับรู้แต่เขาไม่รู้ว่าหนูมากกว่าเพื่อนไง วันนี้สิ่งสิ่งที่เราคุยกันคือหนู ใดๆก็ตามเราอยากให้ทำสิ่งที่ถูกต้องก่อน ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูต้องรับผิดชอบต่อลมหายใจของเพื่อนของ
ค่ะ
มากขนาดนั้น
หนู จงไปเลิกกับแฟนแล้วมาคบกับเขาซะ หนูจะได้ดูแลเขาต่อไปทั้งกายและใจแต่ไม่ใช่ว่ากับแฟนเขารู้ค่ะเขารู้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การรับรู้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก การไม่ถือสา
เปลี่ยนไป
ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึก หนูใจเข้าใจเราอะพอเราแบบมีแฟนแล้วแฟนบอกเออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องคุยกับเพื่อนก่อนนะเนี่ยเพื่อนโทรมาเป็นใครก็น้อยใจ แต่หนูอยู่ตรงกลางหนูบอกว่าเอ้ยแฟนโอเคพี่แฟนโอเค ใครจะโอเคคะเอาเวลาของแฟนเราไปแบ่งคุยกับคนอื่น
แปลว่าเนี้ยถ้าเกิดหนูจะแก้ปัญหาจริงๆหนูก็ต้องพยายามเคลียร์ เมื่อกี้ที่พี่อ้อยพูดว่า อ้าวงั้นหนูก็เลิกกับแฟนไปเลยถ้าเกิดห่วงเพื่อนมากขนาดนั้น
อืม
ซึ่งเอาจริงๆก็ต้องคิดดีๆด้วยนะ ว่าเรารักเขามากพอที่จะไปแบบเป็นแฟนกับเพื่อน แล้วทิ้งแฟนเราคนนี้จริงๆหรือเปล่า ใดๆก็ตามมันอยู่ที่ตัวหนูเองที่ต้องคุยกับตัวเองให้ได้ก่อนว่าไม่ไม่ต้องเอาอะไรมาอ้างค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นจะตายหรืออะไร เอาวันนี้จริงๆก่อนชีวิตเราวันนี้เราอยากอยู่กับใคร ใครที่เรารักมากจะไม่อยากมีคนอื่นอีก ใครที่เรารักมากจนแบบมองถึงอนาคตร่วมกัน เลือกคนนั้น และค่อยหาวิธีในการที่จะตัดอีกคนหนึ่งออกไปจากชีวิต นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องและควรจะท
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
ำนะ
นะ
ยังไงเดี๋ยวจะแก้ปัญหานี้ด้วยการเลือก
ลองดูนะ
โอเคสู้ๆ
ถามหัวใจตัวเองเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
เอาใจช่วยเอาใจช่วยจ้าสวัสดีค่ะน้องหนู
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. คนคั่นเวลา